ตายว่าบัด
มันยังวะ ไอ้ไหมไทยก็มีบ่
ไอ้ไม่ไทย
FC ไอ้ไหมบ่อาจารย์ลั่นเอาอีกจักรอบนะ
เฮ้ เฮ้ โอ้
โอ้
ปาด วงเขาคือมีหลายอย่างเถอะมือนี่ มึง โอ้
สมแล้วบ่ ใจบ่มักดี ได้หูรสชาติแล้วตี ว่าเจ็บมันเป็นจังใดสมแล้วบ่ ใจบ่มักดี จึงได้ละที่นี้คนเก่งคือน้ำตาไหล เมื่อเธอบ่งอ จึงหูจักเสียดายเจ็บให้พอเด้อใจ ล้างโทษที่บ่ลืมตา
นี่ เออเออเออ เออ เออ โอ้
เดี๋ยว ไอ
เป็น
พี่ไหมไทยเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
พี่บอลลูน
พี่บอลลูนยังไม่กลับอีกเหรอ
ยัง ทำไมคะ บ่มีค่ารถ กำน้ำหนูเนาะ สิไปแต่งหนาท่านบ่ล่ะ ท่านอยู่ดอกเนาะโอเค ไม่เมื่อสักครู่มองใครเมื่อสักครู่อะ
โอ้
มองใครทางนี้ อ๋อ เสียใจด้วยค่ะนักดนตรี โสดแต่ว่ามีลูกแล้ว
มีลูกมีลูกมีลูกไปแล้ว
โสดอยู่แต่ว่าเขามีลูกแล้ว เอา ไปเลี้ยงลูกใส่เขาเนาะ บ่
โอ้
เอาพ่อก็ได้
เอาแล้วคือว่าดีแท้
ไอ้จังไหนล่ะบัดนี้ โอ้ อันอาจารย์มือกีตาร์มีลูกคนละสองคนเหรอเด้ แต่ว่าเขาบ่มีเมียดอกเขาโสดอยู่ คันอยากไปซื้อนมให้ลูกกับไปเด้อน้ำเขามืออื่น
ไปเลยน้ำเขา
จ้า ยังไงคะ ขอเพลงค่ะ ลุงมุ่นคนสีซ้อ
โอ้
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ก่อนสิไปหลงมนต์คนสีซ้อมอบเพลงนี้ให้กับผู้สาวหนาเวทีผู้งามๆก่อน เขาบอกว่าชีวิตหมอลำชีวิตนักแสดงชีวิต นักร้องบ่สมหวังปานใดค่ะ มีคนรักเขาก็ไปมีคนใหม่ เขาลอยไปแต่งงานใหม่ใจ ส่งมอบเพลงนี้กับทุกๆคนที่อกหักค่ะอกหัก